สวัสดีค่ะ พบกับ Auntie อีกแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาดูว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมอันนี้ก่อนนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรคะ มา ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ราชาเหรียญ ว้าว พลังงานเต็มมากเลย พร้อมมาก สมบูรณ์มาก เป็นคนสุขุม น่าเกรงขาม ใครๆให้การนับถือ เป็นคนเก่ง ชอบช่วยเหลือคนอื่น และพรั่งพร้อมสมบูรณ์มาก คำว่าสมบูรณ์ไม่ได้เป็นว่า เอ่อร่ำรวยจะมีเงินเยอะแยะ หมายถึงว่าคุณสมบูรณ์ คุณมีเงินเท่านี้ คุณพอใจในสิ่งที่คุณมี นั่นคือความสมบูรณ์ของความสมบูรณ์และความร่ำรวยที่คุณยึดถือนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินเป็นพันล้านร้อยล้านไม่ใช่ คุณอาจจะมีเงินแค่นี้แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าฉันรวยแล้ว นี่แหละ นี่คือคุณ นี่คือคุณค่ะ หรือคุณอาจจะมีเยอะก็ได้ หรือมีน้อยก็ได้ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ขาดแคลนนี่คือคุณนะ สี่ไม้เท้า โอ้ว้าว น่าจะเป็นช่วงของพลังงานที่กำลัง fall in love อยู่กันเนาะ หรืออาจจะเป็นช่วงการขอแต่งงานกันก็ได้นะ โอ้ ไม่ธรรมดา หรืออาจจะเพิ่งเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟน จากแฟนเป็นคนรู้ใจมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งกลายไปถึงสู่การขอแต่งงานก็ได้ ว้าว เยี่ยมเลยสามไม้เท้า เป็นคนที่มุ่งมั่นมาก ตั้งหน้าตั้งตาทำงานและมุ่งมั่นกับการงาน มุ่งมั่นกับทุกสิ่ง ตั้งใจจริง เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงจังและจริงใจ อ่า ดูสิคะ พลังงานตรงไหมเอ่ย มาดูกันต่อค่ะ แล้วความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรคะรวมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสด คนโสดก็เรามาดูกันว่าคุณจะมีคู่ไหม ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดูซิว่าจะได้เปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นคน เอ่อ เป็นคนรู้ใจ เป็นคนรักหรือสู่ไปสู่เข้าประตูวิวาห์กัน มาดูค่ะ ความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรกันคะ ใบแรก